เฮ็ดหยังยายตุ๊มื้อนี้
ชีวิตประจำวันแม่ยายตุ๊ บ่าย 4 โมงก็เอาอาหารมาให้ลูกให้หลาน ตัวเสียงแซวๆ อยู่บ่ได้ยิน แค้น
โอ้ ไหวบ่ล่ะ จึก
เบิ่งลูกหลานแม่ยายตุ๊ ไปพุ่น ไปพุ่น
โอ้ อันนี้เบิ่งอีหละ ตัวมันงามเลยมึง นี่ครับพี่น้อง มาเบิ่งคอกนี่ คอกนี่คอกใหญ่ หมูเหมย เหมยซาน อันนี้ตัวผู้ อันนี้ตัวเมีย เข้ากล้อง เข้ากล้อง เร็ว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  โอ้โห หมูแม่ยายตุ๊
เลี้ยงมันหมูนี่ละ เลี้ยงห่านน่ะมันก็บ่ได้ หมากินเบิด อันนี้เลี้ยงหมูเบิ่งมันสิขายได้บ่ สิเป็นแนวใด ห่านเป็นเกือบ 100 เหลือห่านอยู่สองโตเนี่ย หมูเบิ่ง เอาลูกมา มา เอ้ย เบิ่ง เบิ่งนี่ ลูกน้อย ยายตุ๊ ไอ้เจ้าน้อยนี่แม่ยายจับแน่ กิน ให้กิน
ชัดดีอยู่
เออ
เออ สวบปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเลยเด้อ
เลี้ยงหยังมันก็มีแต่หมากินหมดเนาะ เลี้ยงห่าน ห่านเกือบ 100 หมาก็กินจนหมดแล้ว หมาก็แม่นหมาคนอื่นดอก หมาเจ้าของนี่ล่ะ ต้องบอกให้ขาทิ้งอยู่ สิขาจั่งใดแต่ไก่แต่ปลาก็บ่เคยขาอยู่ สิไปขาหมา โอ้โห แม่น
มันสิเดือดมันสิเดือด เอ้ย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 สั่นสั่นอย่าสั่นอย่าสั่น
มึงเฮ็ดบ่ต้องเอามาเลยแขนเดี๋ยวสิจับมันออกแยกหมูอยู่นี่
นี่สิ
หมูที่โตน่ะเดี๋ยวแยกเด้อเนี่ย
เบิ่งพวกนี้ หลายหลาย พอพอพอออกก่อน
พอแล้ว พวกนั้นเอา
ยัง ได้ภาคสู อืม
ผู้ใดอยากได้ ผู้ใดอยากได้หมูอันเลี้ยงจูงน่ะ หมูแคะหมูเลี้ยงจูงน่ะติดต่อแม่ยายตุ๊ได้เด้อ ซุ่มน้อยอยู่นั่นบ่